นี้เห็นไหมครับฝั่ง buy และฝั่ง sell ชัดไหมครับ ฝั่ง buy และฝั่ง sell ชัดไหม
ชัดเจนมากค่ะ
ชัดชัดครับ
พี่จะยอมให้กราฟลากตัวอีกไหมเมื่อพี่กราฟเมื่อกราฟมัน confirm อะ สูงสุดตรงนี้เมื่อคืนครับ ข่าวเปิดขึ้นมาครับเปิดหลอกขึ้นมาแรงๆครับเปิดขึ้นมาแรงๆเลย เปิดขึ้นมาแรงๆครับเราสามารถจบเขียวได้ด้วยทิ้งไส้ข้างวันเดียวกว่าแค่ต่อมาเปิดขึ้นมาเคลียร์ไส้ครับไอ้เนื้อเขียวตรงนี้ปิดต่ำกว่าไส้นี่มีแรงเท่าไหร่เนี่ยมีแรงขึ้นเท่าไหร่ครับพี่น้อง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์หลับตา sell ได้ไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ยพี่หลับตา sell ได้ไหมหลับตากดยังได้อะพี่ลองคิดดูสิ ก็ไม่มีแรงขึ้นแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยต่อให้เนื้อขึ้นมาปิดคมไส้ได้เนี่ยปิดคมต้านคนส่วนใหญ่ครับพี่เขาจะนับกันแบบนี้ว่าเฮ้ยจากแนวต้านกลายเป็นแนวรับชั้นว่าย่อลงมาชั้นจะไปมีคนดัก buy ครับเขาก็เขาก็แกล้งเอาใจคน sell ไว้หน่อยครับเมื่อคืนน่ะเห็นป่ะเขาแกล้งเอาใจคนคน buy ครับเพราะมันย่อลงมาทำไส้ครับ time frame ใหญ่ แต่ time frame เอ็ม สิบห้าเขาบอกชัดเจนเลยว่าฉันไม่มีแรงขึ้นแล้วนะฉันหมดแรงแล้วนะทุบลงมาหลอกครับ
อืม
จากแนวต้านกลายเป็นแนวรับครับคนส่วนใหญ่จะรอ buy ตรงนี้ครับเขาจะดัก buy กันตรงนี้พอยิ่งมันคนคนดัก buy ยิ่งได้ใจครับว่ามันซึมขึ้นมาแบบนี้ครับเขายิ่งได้ใจนะเขาคิดว่ามันจะขึ้นจริงๆครับเขาจะถือ buy ครับ พอทุบลงมานี่เอาไม่ทันครับพี่เห็นป่ะพอเขาทุบลงมานี่เขาเอาไม่ทันนะ มันไม่ทุบแค่นี้หรอกครับแค่นี้มันแกล้งลงมาหลอกเห็นป่ะมันมาปิดที่หน้าทุนครับพอแท่งพอแท่งต่อมาครับ เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงลงมานี่เอาไม่ทันนะเห็นป่ะ ครับไม่ทัน แต่คนที่แตกเมื่อคืนก็เพราะชุดนี้แหละครับ
ใช่ค่ะยอมรับเลย
เห็นป่ะ เออ แค่นี้เองครับพี่ แค่นี้เองมันไม่ยากเลย เนี่ยจะหาจุด sell นะเอ้าก็มันปิดหลอกขึ้นไปไงเนื้อเนี่ยปิดกลับมาไส้แล้วเนี่ยมีแรงขึ้นแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าแท่งต่อมาไม่สามารถขึ้นไปปิดจุดเขียว แท่งต่อมาขึ้นไปทำไส้เราก็สามารถเสี่ยงได้หมดนะครับผมกล้าแลกเอาตรงนี้ผมจะเสียผมจะเสียตรงนี้อ่ะ ผมจะกล้าแลกตรงนี้ผมจะเสียผมจะเสียตรงนี้ไอ้เดียวเราชัดเจนดีเมื่อวานครับแปดสิบสามจุดเก้าครับเอาสิขึ้นมาผมจะ sell ให้หมดแม่งหมดอ่ะผมไม่ buy เมื่อวานอ่ะบอกแล้วผมไม่ buy sell หมดครับแค่เพียงมันบอกว่าชัดเจนสักขนาดนี้คุณจะไปสวนทางเขาทำไมครับ แล้วมันก็ถึงจุดกลับตัวแล้วด้วย มาครับ มาดูครับปัจจุบันแล้วมาดูว่าไส้ชนไส้จะหาให้ดูจะแกะให้ดูครับมีไหม
มีไหม
อ่าตรงนี้ไม่ใช่หรอกไส้ชนไส้นี่ กราฟเมื่อคืนเลยครับ อ่าตรงนี้ไง แต่จะ sell ไหมล่ะเนี่ยไส้ชนไส้นี่หน้าตา เล่นสั้นได้ไหมเนี่ยจากราคาเท่าไหร่เนี่ย สามสิบสองครับเทลงมาครับเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบสามครับกี่จุดนะ
พันจุด
กี่จุดนะครับ
พันจุด แล้วเก้าร้อยจุด
เออแค่นี้ครับ อ่าถ้าอยากจะ sell เอาตรงนี้ก็ใช่อีกไงเนี่ยตรงนี้ก็ไส้ชนไส้อีกไงพี่ร้อยมันทะลุไส้พี่ขึ้นไปแล้วก็ sell ก็ได้ก็ยังเป็นไส้ชนไส้อยู่ดี เพราะเนื้อแดงมัน confirm กี่อย่างล่ะเนื้อแดงแท่งนี้ปิดคมไส้ได้ป่ะมีแรงเท่าไหร่ครับแรงลงเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าตกมาเปิดขึ้นมาจะกลัวทำไมคุณจะกลัวทำไมครับเนี่ยขึ้นมาไส้ชนไส้ซอยแม่งซอยไม่เล่นให้หมดเลยครับแถวนี้นี่มันก็ลุ่นลงมาอีกรอบหนึ่งครับพี่เห็นเปล่านี่
อืม
ลุ่นลงมาอีกรอบหนึ่ง อ่า แค่โยนไส้มีแค่นี้มันเกิดขึ้นทุกวันครับพี่อันนี้ เอ็ม สิบห้านะมาดู เอ็ม สามสิบครับมีมันจะมีทุกจุดนะ มันเกิดขึ้นทุกวันครับ
อืม
เราไม่ละเอียดกันเองเราไม่ดูกันเองนะครับ ขณะผมยังพลาดในบางครั้งว่าแบบเราไปดูแท่งเทียนนะครับ
เกิดทุกช่วงชั่วโมงด้วยไหมคะโค้ชทุกๆทำ
เกือบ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 เรียกว่าเรียกต้องใช้คำว่าเกือบเกือบทุกชั่วโมงเลยครับพี่ถ้าพี่ไปดูตรงไม่เกิดขึ้นมาดู
ทุกช่วงทำเป็น อ่า
เอ็ม สิบห้า ไล่ เอ็ม สิบห้า ขึ้นไป เอ็มสิบห้า
ค่ะ
มันต้องมีครับ
ค่ะ
เดี๋ยว มันมีเรื่อยๆอ่ะขอตัว เอ็ม หนึ่งขอตัว เอช โฟร์ หน่อย นะ เอช โฟร์ เมื่อคืนที่ผมบอกเมื่อคืนครับ คือคืออันนี้คือมันมันเปียกหลอกครับที่ผมบอกมันอันนี้คือเนื้อเขียวให้ทำไมเนื้อเขียวปิดผมใช้มันมันลงมาแรงๆละเอ้าก็มันเบรกหลอกทำเพียงเล็กแล้วไงครับ ทำเพียงอย่างที่พี่เรียนไปมันพรุ่งนี้พี่จะเข้าใจว่าทำไมผม sell ตรงนี้ครับ มาดูที่ผมบอกว่าทำไมเทคนิคของผมสามารถรู้ของทำไมผมแม่นจังเลยผมคมจังเลยต๊อกๆนะครับพี่เขาสงสัยไหมทำไมผมแม่นจังเพราะแนวตั้งเทียนชุดนี้แหละครับ อ่ะมาผมจะให้ดูหนึ่งเดือนครับ มาดูไล่มาดูมาไล่ดูหนึ่งเดือนเลย มาไล่ดูหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนอะไรเกิดขึ้นครับพี่สังเกตดูครับทำไมผมบอกให้ sell แล้วก็ต้อง sell อยู่ดีอ่ะ เนื้อเขียวหนึ่งเดือนครับทางเพียงหนึ่งเดือนจบไปวันที่หนึ่งที่ผ่านมาครับ ถ้าพี่พี่เขาติดตามผมมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วพี่จะจำได้ผมวางแผนที่นานแล้วครับจำได้หรือเปล่า ที่ผมบอกว่าเขาจะขึ้นมาทำไส้แล้วเขาจะลงมาครับ ผมอยากให้เนื้อเขียวปิดเขียว
จำได้ค่ะโค้ช
อ่าถ้าจำได้เพียงนะครับเนื้อเขียวครับ เนื้อเขียวครับปิดทรงกับไส้ปุ๊บเปล่าปิดต่อมาไส้เปล่าครับดูดีๆครับ หนึ่งเดือนเพิ่งจบไปสามสองวันที่แล้ว
ต่ำกว่า
อ่า
ต่ำ
ต่ำกว่า
ต่ำกว่า
ต่ำกว่าไส้ก่อนหน้า
เนื้อเขียวปิดต่อมาไส้ก่อนหน้านี้ครับพี่พี่ลองคิดดูสิครับมันลงได้ไหมอ่ะในไอ้ช่างนี้ครับมันขึ้นไปทำไส้นี่ไม่ต้องกล้า sell ไหมล่ะ เพราะมันทิ้งไส้ข้างบนไว้ไงมันทิ้งไส้ข้างบนไว้อย่างน้อยมันขึ้นมาเคลียร์ครึ่งไส้ไงพี่
อ๋อ
พี่ต้องตัดให้หมดอ่ะ โอเคไหม พี่จะไปงงอะไรครับเรารู้เรื่องเรารู้ของแรงที่เทผมสอนไปหมดแล้วเนี่ยทิ้งไส้ข้างบนครับมันไม่ปล่อยให้ไส้มันว่างหรอกครับพี่เพราะมันรู้ว่าในไส้นี่มันมีคน follow sell และมี เอส แอล ครับแล้วมันเปิดขึ้นไปก่อน เปิดขึ้นไปเก็บครึ่งไส้ก่อนแล้วลูดกลับลงมาครับเห็นป่ะเดี๋ยวมันลงได้ต่ออีกเดี๋ยวมันลงได้ต่ออีกนะครับ เห็นไหม มาดูครับหนึ่งเดือน ในหนึ่งเดือนครับนี่คือหนึ่งเดือนมาดูสัปดาห์ชัดกว่าครับแรงแท่งเทียนที่สอนไปเมื่อกี้ครับ แรงแท่งเทียนได้เป็นหัวใจของเขาเลยนะครับพี่เป็นหัวใจของแท่งเทียนเลยนะครับ ไปผมจะให้พี่ดูครับ มาดูเรื่องกราฟเป็นเทียนขึ้นมาในในรอบ ในรอบห้าเดือนหกเดือนนี้แหละในรอบหกเดือนครับมาดูทางนี้คือสามเหลี่ยมสัปดาห์นะ เปิดขึ้นมาทำไส้ครับขึ้นมาทำไฮใหม่ขึ้นมาทำไฮใหม่ครับเนื้อปิดคมไส้มีแรงขึ้นโดดร้อยเปอร์เซ็นต์และแท่งต่อมาครับกราฟขึ้นมาทำไฮในรอบสี่สิบห้าสิบปีครับ ขึ้นมาทำไฮจุดสูงสุดครับและแกล้งทุบลงมาครับ ปิดเป็นแท่งแดงจุดสูงสุดแล้วแบบแกล้งทุบลงมาหลอกกันครับตอนนี้ตอนนี้มันแกล้งทุบลงมาหลอกก่อนนะมันแกล้งเปิดเราเป็นถ้ำไส้แล้วแกล้งมาหลอกก่อนนะตรงนี้เป็นแท่งเป็นแท่งเป็นเนื้อแดงนะครับ อ่า นักเรียนรุ่นนักเรียนผมรุ่นแรกมาห้าเดือนหกเดือนที่แล้วเขาได้ไม้ลันเทนขึ้นมาครับ กันขึ้นมาเรื่อยๆเลย แต่เขาถือกันไม่ได้หรอกเขาไม่เชื่อแต่ผมถือขึ้นมาครับ เห็นปะ อันนี้คืออะไรครับพี่ย่อลงมาที่ควรจะปลายไหมตรงนี้เรียกว่าอะไร ไอ้ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ
ไส้ชนไส้ครับ
อ่าสุดยอดครับเห็นป่ะไส้ชนไส้ครับ พอไส้ชนไส้ให้พี่แล้วเนี่ยอันนี้คือทางเรียนสัปดาห์นั่นคือถ้าเรารู้เรื่องดีแล้วแท่งเทียนแล้วเรื่องพวกเรื่องไส้พวกเนี้ยสัปดาห์เนี่ยพี่ไม่ต้องไปถามใครครับพี่ไม่ว่าจะเป็นผมหรือไม่ก็ถ้าพี่เรียนไปแล้วไม่ว่าจะเป็นผมหรืออาจารย์ก็แต่ไม่ต้องไปถามใครครับว่าเฮ้ยเป็นเทียนขึ้นหรือยังครับเป็นเทียนขึ้นแล้วเป็นเทียนลงหรือยังครับพี่ไม่ต้องไปถามใคร ไม่ต้องไปถามใครแล้วครับพี่จบเห็นไหม พอแท่งต่อมาย่อลงมาไส้ชนไส้แล้วเปิดขึ้นไปแรงๆครับ ถอยกลับลงมาแล้วปิดเนื้อข้างล่างครับปิดเนื้อข้างล่างทิ้งไส้ข้างข้างล่างครับเดี๋ยวปิดเนื้อข้างล่างทิ้งไส้ข้างบนยาวแบบนี้ ทิ้งไส้ข้างบนยาวกว่าแบบนี้แล้วทิ้งปิดเนื้อข้างล่างครับแท่งต่อมานี่คือต้องทำอะไรครับ ต้องทำอะไร
กินไส้
อ่ามันต้องกินไส้ครับอย่างน้อยสักครึ่งหนึ่งอะ
กินไส้
อย่างน้อยสักครึ่งหนึ่งอะมันไม่มีหรอกมันเทลงมาแล้วมันไม่มีครับมันมันหลอกทางเพียงใหญ่ด้วยเห็นป่ะเกิดเป็นแบบว่าเป็น hammer ครับ เกิดเป็น hammer ให้คนให้คนส่วนใหญ่เขาลงผิดได้ว่าเฮ้ยกลับขึ้นมา all time high จุดสูงสุดในภายในรอบสี่สิบห้าสิบปีนะ ภายในรอบสี่สิบห้าสิบปีแล้วมาปิดเป็นแบบ hammer ด้วยนะมีแรงเทลงมาถอดไส้ลงมาคุณไม่เห็นเหรอเนี่ยซื้อตาม sell ตามกดตกรถ สุดท้ายครับต้องเปิดขึ้นมาเคลียร์ไส้อย่างไรสักครึ่งหนึ่งครับพี่เห็นป่ะ
ตรงนี้แหละโค้ช sell ตามไส้ลง
อ่า ฉะนั้นคือ พอเราไปผมไปครับนักเรียนผมรุ่นแรกนี่คือไม่ตกรถเลยไปขึ้นมาหมดไปไส้ไส้ไปอีกครับไปไม่กลัวพอวันนี้มันเปิดขึ้นมาใหม่ครับพอมันเปิดขึ้นมาใหม่เนื้อปิดคุมใช้แบบนี้ครับ มีแรงเท่าไหร่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เอา
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สัปดาห์ออกมาพี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสัปดาห์ออกมาพี่ยังจะลังเลไงพี่จะไปไล่พี่จะพี่พี่จะไปช่องนู้นช่องนี้ที่เขาไล่กันบอกว่าเฮ้ยจะเล่นเป็นเทียนขึ้นหรือเป็นเทียนลงเราจะเล่นหน้าไหนครับคุณจะไปถามคนอื่นอีกไหมอ่ะ จริงไหมอะครับไม่ถามผมไม่ถามใครแล้วครับพี่เห็นป่ะพอแท่งนี้ปีกคมไส้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องไปถามใครแค่ต่อมาย่อลงมาครับไส้ชนไส้ก็รอปลายไม่ใช่ไส้ก็รอปลายอยู่ดีครับพี่เพราะมัน
โอ้
confirm แล้วมีแรงขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เบรกขึ้นต่อไม่ต้องไปถามใครครับพี่ จริงป่ะอันนี้หนึ่งสัปดาห์พี่รู้แนวโน้มพี่จะควรจะเล่นหน้าไหน พี่ควรจะเล่นหน้าอะไรพี่รู้ชัดเจนครับพี่ จริงป่ะ
ครับ
อ่า พอแท่งต่อมาครับปิดคมไส้ได้ขึ้นต่อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แท่งต่อมาครับเปิดขึ้นมาแรงๆครับถอดไส้กลับลงมาโอเคปิดเนื้อข้างล่างครับ จะมา sell เพิ่มอีกไหมเนี่ยอย่ามา sell นะอย่ามา sell นะ สัปดาห์ต่อมามันเปิดมาหลอกคนก่อนเห็นไหมครับเนี่ยมันเปิดมาเป็นแท่งแดงก่อนนี่มันเปิดมาเป็นแท่งแดงก่อนเพื่อมันหลอกว่าเฮ้ย
จะลงแล้วนะ
กราฟขึ้นมาแรงขนาดนี้ ปิดเนื้อข้างล่างที่ไส้ข้างบนยาวกว่าเป็นแบบ hammer อีกแล้วว่ะ เป็น hammer แล้วมีแรงเทลงมาว่ะคนส่วนใหญ่ครับตามตำราเขาจะมา sell เพิ่มนะพี่ ยิ่งรวมเป็นแท่งแดงแบบนี้เขาจะมา sell ทันทีครับ ตรงนี้มีคนติดไม้ครับทั้งที่เราจะ sell ไปเราจะไป sell ตามแล้วมาเรามาปลายตามมันไม่ดีกว่าเหรอเราปลายไปตรงนี้ไงตรงไส้ตรงตรงข้อต่อตรงนี้ปลายขึ้นไปครับอย่างน้อยเก็บครึ่งไส้ครับพี่ ไส้สัปดาห์นะกี่พันจุดแล้วล่ะนับตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปครับสองพันสามร้อยยี่สิบกว่าเนี่ยลากขึ้นมาเก็บสักครึ่งไส้ก็ได้นะเก้าสิบกว่าเนี่ย
อืม
กี่พันจุดสามพันจุดเปล่า อ่า พอแท่งต่อมาครับสัปดาห์จบไปต่อมาครับขึ้นมาเคลียร์ไส้โอเคขึ้นไส้ครับไม่ทำไฮใหม่ และเนื้อเขียวครับปิดต่ำกว่าไส้ครับมีแรงเท่าไหร่เนี่ยไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้แล้วนะ มีแรงเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าสิบ ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สัปดาห์ต่อมาวันจันทร์ต่อมาเปิดลงมาทันทีมันไม่น่าแปลกใจเลยพี่ทำไมมันกราฟมันท่วมไม่ใช่สงครามสำหรับผมมันไม่ไร้สาระครับสงครามเลยไม่เกี่ยวเลย เขาแค่เป็นเครื่องมือของเจ้ามันปั่นแค่ชั่วครู่ มันปั่นแค่ชั่ววูบชั่วคราวครับพี่มันไม่สามารถเอาตลาดของเขาได้ไปหรอกมันปั่นคนล้วนๆเลย ถ้าเรารู้จักนิสัยของเขาถ้าเรารู้จักนิสัยและเข้าใจเรื่องแท่งเทียนครับเราจะไม่ถามใครเราจะไม่สงสัยไม่เนี่ยเราจะไม่สงสัยอะไรไม่เนี่ยนิดเดียวครับพี่เห็นป่ะพอเนื้อแท่งเทียนสัปดาห์ที่มันจบไปครับเนื้อปิดกลับมาให้มีแรงขึ้นแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์วันจันทร์ต่อมาที่มันเทลงเทลงเทลงมาเนี่ยมันไม่น่าแปลกใจที่มันเทครับพี่จริงป่ะ ไม่น่าแปลกใจเลย ผมไม่ไม่ไม่ต้องไปสนใจว่ามีข่าวไม่น่าแปลกใจว่ามันลงมาเพราะอะไรครับพี่ มันเปิดลงมาก่อนเห็นป่ะ อ่าเพราะมันเปิดลงมาแล้วสัปดาห์ต่อมาครับจบเป็นแดงโอเคเกินกินแล้วครับเกินกินแท่งเขียวเอาคนส่วนใหญ่คิดว่าเรียบร้อยแล้วเว้ยฉันต้อง sell ตามครับโอเค ครับมันลงมาครับ sell ตามครับ sell เพิ่มครับพี่ตายใจแล้วครับแค่เกินกินลงมาแล้วเว้ยแค่นี้ สัปดาห์นี้พี่ต้องต้องต้องจบแดงแบบนี้เนี่ยต้องจบเกินกินสองแท่งนี้ให้ได้ sell เพิ่ม sell เพิ่มครับ sell เพิ่มได้เลยเขาไม่มีอะไร confirm ให้คุณเห็นป่ะข้อต่อก็อยู่ข้างล่างนี้แนวต้านนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรให้เราเห็นป่ะ imbalance เนี่ยหนึ่งสัปดาห์ครับเห็นป่ะ sell เพิ่มครับตายใจแล้วพอ sell เพิ่มครับถอดไส้กลับขึ้นมามา confirm แล้วครับถ้ามันถ้ามันสุกจบไปครับ เนื้อ ปีกต่ำกว่าไส้แดงครับมีแรงลงเท่าไหร่
ห้าสิบ ห้าสิบ
อ่ามีแรงลงห้าสิบไงก็มันยังไม่ยังไม่ใช่เทรนลงไงมันยังลงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราไป sell เพิ่มทำไมตรงนี้ ขึ้นมันก็ไม่ใช่แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์ลงก็ยังไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันลงมันหลอกกันไงครับ หลอกให้คนติดไม่ sell กันไงกินกินหมดเลยถ้ามาตามตำราเนี่ยถ้ามาตามตำราคนส่วนใหญ่ครับผมจะวงกลมให้ดูถ้ามาตามตำราครับที่คนส่วนใหญ่เขาสอนกันมาครับพี่ ที่คนส่วนใหญ่เขาสอนเรามาผมช่วยคนสอนมาเหมือนกัน เขาสอนเรามาลงผิดไงครับ นี่ไง อันนี้เกิดขึ้นอะไรครับพี่พี่สาวเมื่อกี้เนี่ยถ้าถ้าไอชุดนี้มันเกิดขึ้นมาเอ้ยมันเป็นแค่กินกินเกิดขึ้นมาแล้วนะ evening star หรือเปล่า bearish engulfing หรือเปล่าถูกต้องไหมล่ะ sell ไหมแค่ตอบมา sell ไหมครับ
Sell
เออ sell คุณ sell ตั้งแต่เปิดสัปดาห์มาวันแรกครับคุณมาดูมันแค่เกินกินเกิดขึ้นแล้วไงแค่เกินกินเกิดขึ้นแล้วคุณจะมา
อืม
sell แล้วครับคุณไม่รอหรอกครับพี่พี่ไม่รอผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่ไม่รอหรอกเห็นป่ะพอสัปดาห์ต่อมาแกล้งเราโยกลงมาทำไส้ให้คุณครับคุณยิ่งตายใจไปอยู่แล้วว่ามันจะลงจริงๆนั่นคือมันถอดไส้กลับขึ้นครับพี่ตายทันทีครับเห็นป่ะ นี่ มันถอดไส้ก่อนนะ
แต่ถ้าเรา
เห็นป่ะ
ค่ะ time frame ใหญ่ week day พวกนี้ก็คือถือยาวใช่ไหมคะโค้ชแต่ว่าถ้าเราเทรดสั้นเราก็ไปดูในช่วงของ ชั่วโมงกับ เอชสี่
อืม
H อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เราเล่นยังไงแล้วไม่เคยชนะตลาดพี่เห็นหรือยังวันนี้เห็นหรือยังครับนี่ มา confirm แบบโอ้สวยๆเลยนะเอ้ย evening star มาแล้วเป็น engulfing เต็มที่แล้วทำเกิดขึ้นทางเป็น week ด้วยนะมันจะลงได้แรงๆเลยนอกจากมันขึ้นมาทำ high เอาทำ high ในรอบสี่สิบห้าสิบปีแล้วนะเชื่อมั่นใจเหลือเกินครับตายใจลากกลับขึ้นมาเชื่ออีกรอบนึงครับพี่ เห็นปะ แล้วก็ลงไปเอาพอลากกลับขึ้นมาเชื่อมันหลอกสองทางครับข้อหนึ่งครับเมื่อกี้หลอกข้างล่างครับ เป็น engulfing หรือไม่ evening star ครับพอแท่งที่สองครับลากกลับขึ้นมาโอ้ย morning star เว้ยเนื้อเขียวมาปิดคุมไส้ได้แล้วเว้ยเนื้อเขียวปิดคุมตรงแนวตักแนวต้านกลายเป็นแนวรับย่อลงมาชั้นจะปลายยิ่งไปยิ่งลงเห็นไหมครับชุดนี้ คุณที่ไปตามตำราถึงไม่เคยรอดเลยครับพี่เห็นป่ะอันนี้มันหลอกทางสองทางถ้ามามองกลับนะหลอกหลอกแบบ confirm แบบ evening star ฝั่งปลายหลอกฝั่งแบบว่าหลอกแบบ morning star เห็นป่ะ bullish engulfing มันหลอกทั้งสองทางครับชุดนี้หลอกฝั่งปลายหลอกฝั่ง sell ครับสุดท้ายก็ทุบลงมาครับคนคน sell ก็ติดครับคนปลายก็ติดครับยิ่งย่อลงมาจากแนวต้านกลายเป็นแนวรับในขัดปลายครับพี่สุดท้าย imbalance ลงมาเรื่อยๆครับไม่รอดครับ เห็นปะแต่ผมได้ไม้เรียนทิศขึ้นมาครับตรงนี้ผมได้ไม้เรียนทิศลงมาครับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ครับตรงนี้ผมได้ปลายไส้ลงมาครับ ได้ไม้เรียนทิศลงมาครับ ไหมครับ
เวลาโค้ช run trend run trend เป็น
ย่อลงมา
week หรือว่าเป็นเดือนแล้วแต่ใช่ไหมคะโค้ช
เป็น week ครับเป็น week เป็นเดือนแล้วแต่แท่งเทียนเขาบอกเลยถ้าแท่งเทียนสัปดาห์นี้บอกว่าฉันจะขึ้นต่อผมก็ถือต่อถ้าแท่งเทียนสัปดาห์นี้บอกว่าแบบถือขึ้นไม่ได้แล้วนะฉันไม่มีแรงแล้วก็ขายทิ้งไว้สักบ้างครับเก็บไว้สักบ้าง
ค่ะ
ผมไม่ได้จบปิดแล้วก็เก็บไว้บ้างแบบนี้
ค่ะ
อ่าพอแท่งนี้ กลับขึ้นมาครับ วันนี้ผมบอกว่าครบสามแท่งอะเล่นไม่ให้เกินสามแท่งมันจะเข้าเงื่อนไขหมดตั้งแต่ทำเป็นสัปดาห์เลยอ่านับดูครับ ถ้า sell ลงมา หนึ่งแท่ง สองแท่งสามแท่งคุณคิดว่าแท่งที่สี่มันจะลงให้คุณเหรอมันจะหลอกแล้วครับ วันนี้ผมบอกถ้าจะเล่นเล่นให้ครบแค่สามแท่งครับปิด
อืม
ปิดกำไรถ้า sell ลงมาครับทันทีไปแล้วแต่ สับสามลงมาสามสัปดาห์เนี่ยเก็บทันทีครับครบสามแท่งแล้วฝั่งปลายก็เหมือนกันเมื่อมันเป็นเทรนขึ้นแล้วครับหนึ่งแท่งสองแท่งสามแท่งที่ผมได้ไม้เล่นเทรนขึ้นมาที่ผมปิดในไลฟ์เมื่อวานนะจำได้ไหม สองสองเก้าสามสองเก้าหกที่ผมปิดในเมื่อวานครับเพราะมันครบสามแท่งแล้วนี่หนึ่งสองสามผมเก็บเรื่อยๆอ่ะ ครบแล้วครับ อ่า แต่สัปดาห์นี้ก็เหมือนกันครับเนื้อปีกคมไส้แดงอยู่ก็จริงแต่ปีกกลับมาไส้นี้ครับเขาไปเคลียร์เรื่องไส้แล้วพวกนี้ผมจะเน้นเรื่องไส้ครับ ผมจะสอนเรื่องไส้เข้าไปด้วย ให้เข้าไส้คมๆครับพี่ ให้ได้ปลายไส้แบบนี้ให้มันเทนขึ้นมาแบบนี้ปลายไส้แบบนี้ครับเข้ายังไงพวกนี้จะปลดล็อกอีกชุดหนึ่ง ชุดนี้ปลดล็อกไม่ไม่ยอมปล่อยให้กราฟลากตัวเองไปและจะทนฟ้าได้นานขึ้นหาจุดเข้าคมขึ้นครับวันนี้เป็นไง ปลดล็อกไหมครับวันนี้จบที่นี้ครับ